เอาแล้วครับผมอยู่กับผมเล่คือนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบนะครับผม ทุกเล่มนะครับอ่าทุกเล่มที่ผมมีตอนนี้นะ ก็ไม่ใช่ทุกเล่มในเกมนะครับเป็นทุกเล่มที่ผมมีตอนนี้นะครับ อ่ามีมีคำถามมาว่าเพื่อนๆนะครับผมถามกันมาว่า ไอ้ดาบข้างหลังเนี่ยทำยังไงนะครับก็ให้เพื่อนๆกดคำสั่งนี้นะครับผม backpack sword on นะครับ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ต้อง backpack นะครับผม backpack sword นะครับ on นะครับนี่ปุ๊บ กดนะครับคำสั่งนี้นะครับผม backpack sword on ก็จะมี ก็จะมีดาบขึ้นมานะครับแต่แต่ก่อนมันจะมีดาบขึ้นเนี่ยเพื่อนๆต้องมากดดาบก่อนนะครับผมนี่อันนี้ดาบสอง ปุ๊บ กดซิกดซิอ่า remove ดาบก่อนแล้วกัน ปุ๊บนะครับ remove ดาบออกปุ๊บ อ่ามันไม่เก็บไม่ได้ล่ะ อ๋อกด Z ก่อนนะครับนี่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 เออ นี่เพื่อนๆเก็บนะครับผมแล้วก็กด Z นี่นะครับผมอันนี้ดาบ ดาบตรงนี้น่าจะต้องเลเวลร้อยหนึ่งมั้งครับถ้าจำไม่ผิด ร้อยห้าสิบมั้งตรงนี้นะครับดาบแรกนะฮะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมอ่า <coughs> ก็มารีวิวดาบนะครับ มีท่าอะไรไหม ท่า X นะครับผมท่า C ก็จะเป็นนี่ส่วนออร่าที่เป็นสีดำแดงเพราะว่าผมเปลี่ยนสีออมิทิกนะครับผมมันเลยเป็นสีดำแดงอะนะ โอเคอันต่อไปเลยดีกว่านะครับ ดาบ ทำไมมัน อันนี้ดาบสอง ทำไมดาบสามไม่มีเหรอดาบหนึ่งหนึ่งสองสาม ขึ้นแต่ดาบสองโอเคนะครับแล้วก็ดาบอันนี้ครับดาบที่สี่ ก็ให้เพื่อนๆกด Z มาอีกทีนะครับนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เปลี่ยนดาบให้นะครับผม อันนี้ก็ดาบใหญ่ขึ้นมานะครับเป็นดาบสีเทา เล่มโตนะครับเล่มเบลเลอร์เลยนี่นะครับ ก็จะสวยนะครับผมก็กด X ท่าเหมือนกันหมดนะครับ ภูมินี่แต่ดาบใหญ่มันก็ยิ่งเท่นะใช่ไหมไปอยู่ข้างหลังอะเท่มากเลยนะครับ ไปแล้วก็ดูอีกอันหนึ่ง ดาบสีทองปุ๊บ เพื่อนๆกด E แล้วก็กด Z นะครับผมมันจะเปลี่ยนให้นะฮะ นี่แล้วก็มารีวิวตรงที่มีแสงๆหน่อย นี่นะครับผมเป็นดาบสีทองเล่มเล่มเล่อ ถ้าเหมือนกันเลยนะครับผมปุ๊บนี่ ก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรนะครับ กด Z เป็นการใช้ดาบนะเพื่อนๆก็กดนี่ไป สีเขียวผมว่าดาบสีเขียวก็เท่นะ เออมันเท่ดีนะครับ ปึ๊บ กด C สกิล C ยังไม่มามั้ง ก็กด Z โอ้โหพอมันอยู่ที่หลังแล้วก็โคตรเท่เลยนะครับ นี่ ดาบดาบนี้น่าจะอันนี้น่าจะร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบแล้วก็ห้าร้อยน่าจะน่าจะใช่นะครับถ้าถ้าผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆใครที่เลเวลยังไม่ถึงก็ลองมากดดูได้นะครับเพราะว่ามันจะบอกนะครับว่ามันต้องการเลเวลเท่าไหร่นะดาบแต่ละอัน นี่นะครับก็กด E แล้วกด Z มันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมอันนี้จะสีเข้ากับบอร์ดนะครับโคตรเท่ดู นี่นะครับผม อย่างเท่อะ เท่จัด นะครับ ปุ๊บ นี่ก็เอาไว้ข้างหลัง นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า อีกดาบหนึ่งที่ผมมี นะครับ ก็ถ้านี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบว่างงว่าตรงนั้นเก็บยังไงนะครับ ผมมีอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องไม่ต้องรอกลางคืนนะครับ อ่า อันเนี้ยไอ้ดาบตรงนี้นะครับ แต่แต่เลเวลเพื่อนๆต้องเจ็ดร้อยห้าสิบนะ แล้วก็ลงดันให้มัน drop ก่อนนะครับ แล้วก็เก็บในดันมา พอเพื่อนๆเก็บในดันปุ๊บ เพื่อนๆถึงจะมาเอาตรงนี้ได้นะครับ ก็วิธีที่ไม่ต้องรอกลางคืนนะครับ ผมก็ ให้เพื่อนๆทะลุลงไปเลยนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ เอ่อ ตรงไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม มันก็จะรูปทรงเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ให้เพื่อนๆบินทะลุเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บทะลุได้ไหมอันนี้ อือหือ นี่นะครับผมก็ทะลุเข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็เก็บดาบนี่เลย Excalibur ปุ๊บ กดเก็บปุ๊บ อ่า มันยังไม่ยังไม่ขึ้นใช่ไหมให้กด Z นะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้ นี่นะครับผม ก็เป็นท่าเดิม หน้าเหมือนกันทุกดาบเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องแปลกใจนะครับ นี่ Excalibur แต่ผมที่ผมยังไม่ได้คือไอ้ดาบ Escalon นั่นแหละ นะครับ ฟาร์มเป็นชาติเศษก็ยังไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราอัปเดตใหม่อาจจะเสถียรกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มใหม่ อ่า นะครับ ถึงตอนนั้นอาจจะรีวิวอะไรใหม่ๆเยอะแยะเลยนะครับผม เฮ้ย เหมือนกำลังฝันอยู่เลยนะครับ ฝันที่ยังไม่เป็นจริงเนี่ย อัปเดตสักทีนะเพื่อน ไป คลิปนี้เป็นประมาณเท่านี้นะครับผมมารีวิวดาบ แล้วก็ นะครับผม เก็บดาบนะครับ มีแค่นี้แหละจริงๆ คลิปนี้ไปละจ้า ไปแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะจ้า